รวมบ้าน สาม สไตล์ ย่านวัชรพล บ้านทาวน์โฮมขนาด สาม ชั้น Resorta โครงการนี้เดินทางได้สะดวก ใกล้ทางด่วน อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างแฟชั่นไอแลนด์ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นไซส์ใหญ่ โครงการบ้านฮาบิเทีย บรรยากาศภายในร่มรื่น สิ่งอำนวยความสะดวกภายในครบครัน ทาวน์โฮม สอง ชั้น โครงการ The Connect ยี่สิบแปด โครงการอยู่ใกล้ทางด่วน ภายในโครงการมีความปลอดภัยสูง มีสวนหย่อมสำหรับเดินเล่นและนั่งพักผ่อน เป็นเจ้าของบ้านทาวน์โฮมได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart